เราต้องอธิษฐานด้วยใช่ไหมครับเวลาปล่อยโคมลอย แขกรับเชิญ
แม่ใครจะโดนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาลอยก็อยากซื้อเฉย
บูโอ้ย
ว่าไงครับคุณริวที่นี่มีอะไร
มีโคมครับ
คุณจัง จิตอะไรนะจิตอะไร
จิตสกปรก
จิตสกปรก
เอาว่าไง ตั๊ก พิธีกรต้องกิจอยู่ดีใช่ไหม
ครับตอนนี้เรามาถึง ริมแม่น้ำปิงกันแล้ว แม่น้ำปิงเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับผู้คนที่จะมาลอยที่นี่ นี่ผู้นะครับของเรา การจุดพลุเป็นการเสริมสิริมงคลของตัวเองครับทำให้
จุดไปแล้วมันล้ม
การงานเราพุ่งโชติช่วงเหมือนดังเช่นพลุนะครับ
ที่รู้มันจะใหญ่
และที่มันแตก
มีความหมายที่มันแตกก็ถือว่ากระจัดกระจายเงินทองไหลไปหมด
ไหลไปกับเงินซื้อผู้ มา
ตกลงเราจะไปซื้อโคมอีกไหมครับ
เดี๋ยวเราน่าจะไปซื้อโคมมาต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์25 บาทสามารถแลกกับเด็กอะไรก็ได้หนึ่งคน
ครับ
ขายอยู่เต็มครับ
ครับ
ชัวร์
บอกว่าซื้อไหมคะ โคมค่ะคนขายโคมค่ะซื้อไหมคะคนขาย
ไม่มี